ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ RNG Sport นะฮะไป Altra สายถนน
มีถุงน้ำให้
มีขวดนิ่มมาก
แล้วก็วิ่งไปปุ๊บ
สมมติเราหยิบมาแล้วก็
สะบัด
เฮ้ย เวอร์
รวดเร็วรวดเร็ว
มองบังนะครับ มองบัง Norda เซหน่อย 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 โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม RNG Flagship Store นะครับ ที่แรกในประเทศไทยครับพี่หนุ่ม
ที่แรกในประเทศไทยเลย
ใช่ฮะ
อุ้ยมันสวยนะ โดยเฉพาะพื้น
ใช่ครับ
ที่ชอบพื้นมากเลย
มินิมอลมันดูแบบอบอุ่นอบอุ่น
มันดูแบบ
warm light warm light
homey homey นะ
<laughs> ใช่ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่หนุ่มมาทัวร์ร้าน RNG Flagship Store ที่แรกในประเทศไทยกันครับ
แนะนำอันไหนสมมติไป trail
ณเวลานี้เลยดีกว่าครับณเวลานี้จะแนะนำเลย Timp 5นะครับที่เพิ่งเข้ามา
อันนี้ของผู้หญิงนะได้กี่โล
ตัวนี้จริงๆร้อยยังเหลือๆเลยฮะ100ไมล์ก็ได้นะครับตอนนี้
อ๋อ
คือด้วยความเป็น Timp 5มันเปลี่ยน Timp 4มันใส่ Vibram เข้ามานะครับ เปลี่ยน stack มาเหลือ29อย่างเงี้ย upper ความทนทานการระบายน้ำอะไรเงี้ยใส่สบายครับ Timp 5ตัวนี้ อันนี้สีนี้ก็สวยนะฮะใช่
ทะเลทราย
ใช่ครับ
สวยมากเลยครับ
ริเวล่า4ครับ เป็นการปรับเปลี่ยนโฟมปรับต่างๆ ให้มันเข้าเท้ามากยิ่งขึ้น
หูหนานะเนี่ย
ใช่ฮะ 28 มิล ถ้าพี่หนุ่มสังเกตดีๆ ทรง upper ด้านหน้ามันจะไม่ได้ดูกว้างเหมือนแต่ก่อน เขาพยายามทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น
โอ้ดูซิ่ง
ดูซิ่งดูซิ่งนิดนึงนะฮะ
โอ้แต่ สีนี้ให้สีมาดีมากเลย สวยมากเลย ต้องโดนเนาะ อันนี้คือวิ่งแบบประมาณไหนอะ
จริงๆ half แบบผมว่ากำลังสบายเท้าเลยครับ มันมีแรงดีดแรงเด้งได้กำลังดีครับ ตัวนี้เป็นเน้น training ดีกว่า
อ๋อวิ่ง half
ตรงนี้ฮะจะเป็นแบรนด์ของ Nnormal ครับผมที่เรานำเข้ามา Nnormal เป็นของ Killian Jornet เป็นรองเท้า trail สายแบบมินิมอลซิ่งซิ่งเท่ๆครับ แต่งตัวแบบคนมีสไตล์ประมาณนี้ <laughs> นะว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะนี่ตัวนี้
ดูแตกต่างจากรองเท้าเทรลในท้องตลาด
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มันค่อนข้างแตกต่างนะเจมว่าคือความเป็นสไตล์ของ Kilian ครับ ผมมองว่าเขาทำพยายามให้ดูแบบมินิมอลดูแบบเท่ๆ อะไรอย่างงี้ฮะ
อืมโอ้แต่สีนี้สวยโดนมากเลย
สีดีสีดีสีดี <laughs> เขาจะมีความแบบกระด้างนิดๆ ตัวนี้อยู่ที่ 7,990
อืมโอเค
แล้วก็เป็นอ c เซสซอรี่ของเขาครับก็จะเป็นแบบหมวก บางคนเขาซื้อยกเซตครับพี่หนุ่ม
อ๋อต้องใส่กับ
ใช่ มีเซตมีเซตมีเซตของเขาอยู่
สวยมากเลยอ่ะ
นี่นี่ในแบบ
โอเค อ๋อนี่คิเลียนนะ
ใช่ฮะ
โหสีนี้ก็สวย อ่ะโซนต่อไป
ลูน่าครับผมเป็นรองเท้าแตะแต่วิ่ง trail หรือว่าแตะใส่แบบว่าเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างงี้แบบว่าคนมีสไตล์แบบว่า ให้มันดูแบบมินิมอลเท่ๆ ดิบๆหน่อย
โอ้ร้านนี้เขาเก๋ทุก item เลยอ่ะ
<laughs> เป็นของเล่นที่แบบว่าอยากให้ดูผมว่ามันแปลกตาในประเทศไทยมันไม่ค่อยมีนะครับ ที่นี่เราก็ยกมาให้หมดเลย ดูชิลนะ เป็นรองเท้าแตะที่ดูชิว <laughs> แต่ใส่วิ่งได้
โซนแต่งตัวถูกไหม
ใช่ฮะ
เรามาแต่งตัวนะโอ้โห โอเคมา
ครับผมถัดมาก็จะเป็นเสื้อผ้าของ UD ครับผมก็จะเป็นพวกเสื้อเวสต่างๆ เสื้อกันลมเสื้อตัวไว้ใช้วิ่งเทรล
UD ก็
UD
Ultimate Collection
ใช่ครับผมใช่ครับผมมีทั้งเสื้อ มีทั้งกางเกง สายเทรล
โอ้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 
มีพวกกางเกงคนน้ำ
เออตามหาแบบนี้
อันนั้นมันเป็นแบบเหมือน compression ครับพี่หนุ่ม
เฮ้ย
ข้างๆเราเหน็บไม้โพเหน็บเจลอะไรอย่างนี้ได้ตัวนี้
เดี๋ยวพี่ขอลองตัวนี้ได้ไหม
ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้
แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะเดี๋ย
ได้เลยครับผม
วพี่เล็งอะไรพวกนี้ไว้เนี่ย เอาไว้ใส่กล้องไงใส่กล้องใส่
<laughs> ใช่มันถอดมันได้พี่
เจลใส่อะไรได้โอ้โหเยอะ
ใช่ซิป คนใส่ของ
แพงไหมอันเนี่ย
ต้องดูราคาก่อน 2,950
อ๋อโอเค
standard ทั่วไปครับพี่หนุ่มยิ่งมาช่วงนี้ครับในเดือนกุมภาก่อนวันที่ 29 เรามีโปรโมชั่นลดเยอะด้วยเผื่อใครจะมาซื้อได้ลดหลายต่อ
อ๋อ
โอเคถัดมาแบรนด์
มาอันนี้
Altra ฮะก็เป็นเสื้อครับ เป็นเสื้อของแบรนด์ Altra ที่เรานำเข้ามาโดยตรงครับ เป็นทั้ง sport bra เสื้อตัว running ครับนี่อันนี้ของพี่ผู้หญิง
อ๋อสาวก Altra มันต้องใส่
ใช
รองเท้าเนาะให้มันเข้าชุดเนาะ
่ ใช่ครับให้ match เกงก็จะเป็นแนว racing หน่อย ผิวๆ
เขาจะมีความอินดี้เนาะ Altra เนาะอินดี้เนาะ
<laughs> ใช่ฮะ
ไม่เหมือนใคร
แล้วก็อันนี้เสื้อแขนยาว
อันนี้คือ red ทีม red นะมันก็คือสีแดง
เสื้อกันหนาวใช่ครับทีมเลสทีมเลสทีมเลสใช่ครับ นี่แบบขายาวขึ้นมานิดนึง
เฮ้ย อันนี้แหละ
<laughs>
อันนี้แหละ อันนี้แหละอันนี้แหละ ที่ตามหา ใช่ ใช่
อันนี้ใช่เลยครับ
อันนี้ใช่
<laughs>
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ตัวนี้ 4,400 มีโปรลดมีโปรลด
โอเคโอเค
<laughs>
แต่ว่ามาที่พระเอกของ UD ก็คือ
ครับผมเป้ครับ
เป้นะเนี่ย
ผมว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะได้ใช้กันในวงการพี่ๆกลุ่มวิ่งเทรลนะครับก็เป้ UD ก็มีค่อนข้างมีชื่อในการจุของการเก็บอุปกรณ์ต่างๆ
วิ่งเทรลนี้ต้องใช้เป้
ได้ค่อนข้างครบครันในใบเดียว
นี่เท่าไหร่ 5,000
ใช่ครับ
เป้น้ำนะครับ โอ้
มีถุงน้ำให้
มีขวดนิ่มให้
ใช่ ถัดมาดีกว่าครับ
มีเป้แล้วต้อง
มีไฟ เราวงการเทรลเราวิ่งสายกลางคืนก็ต้องมี
มีไฟ
headlamp ครับผม headlamp ของเราก็จะมีทั้ง Silva และตัว Milestone ครับผม
อันนี้คือซิวา
ใช่
ใครหมดไฟก็มาที่นี่เนาะ
มาเติมไฟที่นี่ครับ
อันนี้คือ Milestone เหรอ
ใช่ครับ Milestone ฮะ Milestone จริงๆเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นครับ
เป็นแบรนด์จากไหนครับ
ต้องบอกเลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ฮะ และความเป็น Milestone หมวกเห็นไหมพับปีก เหมือนปีกสั้น
เฮ้ยสวยอ่ะ
ใส่มันจะดูน่ารักน่ารักหน่อยครับ มีหลายสีครับ ยิ่งสีเนี้ย
ต้องโดนต้องโดน
อยู่ในป่าน่ารัก
เอออันนี้ก็สวย
<laughs> น่ารัก
หมวกน่ารักมากเลย Milestone Lighting your way เฮ้ยสวยมากอันนี้คือเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ใช่ ได้ฮะ
ป้ายยา
ครับ คือสไตล์เขาเหมือนจะทำมาเป็นแบบปีกสั้นๆ ให้มันดูแบบมินิมอลคนแต่งตัวญี่ปุ่นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาเป็น ไม้โพบ้าง
ไม้โพฮะ
จริงๆโอ้โห
คอมโมเดลไม้โพปลดเร็วแบบสะบัด สะบัด
ลองโชว์ได้ไหม
สะบัดสะบัดสะบัด สมมติเวลาเรากำนะครับขออนุญาตนะฮะระวังนะระวังนะครับก็จะมาปุ๊บ
เฮ้ย
จึ๊บ จึ๊บ ปรับนิดนึง เรียบร้อย สะบัดเราไม่ต้อง
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เอาอีกที
สมมติวิ่งมาสมมติ
วิ่งมาเราวิ่งมาเหนื่อยๆปุ๊บเราควักมาปุ๊บ
หยิบจากเป้น้ำใช่ไหม ควักมาปุ๊บ
สะบัด
เฮ้ย
เรียบร้อย
เวอร์
รวดเร็วรวดเร็ว
ขอลองทำได้ไหม
ได้ครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มกดตรงนี้ครับ กด มันจะมี
อันนี้เพิ่งเข้ามา
เข้ามาพักใหญ่แล้วครับพี่หนุ่มแล้วก็วิ่งไปปุ๊บ
สมมติเราหยิบมาแล้วก็
ขยับนิดนึงเวลาเรากดปุ๊บแล้วก็กดลง
เจ๋งไหม
รวดเร็วทันใจ
ก็ไม่เหนื่อยตอนเข้าป่าใช่ไหม เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะทำไมเราไม่รู้จัก
เดี๋ยวหลังจากนี้พี่หนุ่มต้องรู้จักเพิ่มเติมแล้วนะครับ
เฮ้ยออกเลยวะ
มันจะมีปุ่มล็อกอยู่ครับ
อ๋อผมล็อกกดปุ๊บแล้วก็ ถ่ายอย่างงี้ปุ๊บรัดอย่างงี้ป่ะหรือว่า
อันเนี้ยความสะดวกสบายของแล้วแต่คนความถนัดแต่จริงๆมันจะมีสายรัดให้ครับผมใช่
อ๋อมีสายรัดแต่ว่าเรา
สะบัดรวดเร็ว
หรือเราใส่อย่างงี้ใช่ไหมเราก็
ครับอย่างพี่หนุ่มซื้อกางเกงยูดีตัวนั้นไปมันเหน็บข้างๆได้เลยนะ
เหน็บปุ๊บ
หรือปุ๊บดึงขึ้นมา
จะขึ้นเขา
จะขึ้นเขาหยิบออกมานี่หยิบออกมา นี่
ปักแวะกินข้าว <laughs> ไม่ขึ้นเขาโอเคขอบคุณ
ครับผม
เฮ้ยดีดีดี
ดีอ่ะ
ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บสมมติซื้อได้ทุกอย่างแล้วปุ๊บก็มาที่เคาน์เตอร์จ่ายตังค์
ใช่ครับ ยังอย่าเพิ่งจ่ายตังค์พี่หนุ่มนี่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 เราไปตรงนี้ก่อนโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยฮะ
อ๋อยังไม่จ่ายตังค์เหรอ อ๋ออ๋อ
ไปวิ่งไม่มีนาฬิกาได้ยังไงครับผมตอนนี้ก็โคลอสครับเรามา
โอ้นี่จะจ่ายตังค์แล้วนะเนี่ย
ยังครับเราต้องให้ดูก่อน
ต้องมาเสียตังค์ตรงนี้ก่อนนะ
ใช่ครับให้ดูนาฬิกาก่อน
โอเค โอ้โคโรสมีทุกรุ่นเนาะ
ใช่ครับผมทุกรุ่นทุกสีครับสำหรับที่ RNG Flagship Store ที่นี่ฮะ
service ก็เอามาส่งซ่อมที่นี่ได้
ได้ครับผมได้เหมือนกัน
ส่งเคลมส่งเปลี่ยนแต่มันไม่เสีย
ส่งเคมใช่ครับผม <laughs> แบตอึดอยู่นานของทน
แบตอึดมาก โอเคแล้วข้างหลังก็คือ
ข้างหลังครับเผื่อแบบว่าชำระเงินอยู่ดีเอ๊ะไม่มีถุงเท้าใส่ครับตัวนี้ครับก็เป็นถุงเท้า Swift Wick ครับผมถุงเท้าที่ มีการแห้งไวมากที่สุด
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แห้งไวสุดเลยเหรอ
ใช่ครับ มันทำมาอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าพี่หนุ่มเห็นคือสำหรับคนเมืองหนาวสมมติบ้านเราอาจจะไม่ได้หนาวแต่เวลาเราไป trail เราช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยมันมีอากาศที่เย็นมากขึ้นเราก็จะมีตัวถุงเท้าที่แบบมีความหนาสำหรับตัว hike เวลาเดิน hike เนี่ยครับให้ความนุ่มให้ความหนาแต่มันแห้งไว
อ๋อไม่เปียกไม่ฉ่ำไม่
ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่ามันเจอหิมะเจออะไรอย่างเงี้ยนะถูกไหมอ๋อ
ใช่ครับแต่จริงๆประเทศไทยใส่ได้มันมีตัวแบบตัวบางมันจะมีให้
อ๋อประเทศไทยก็ใส่ตัวบาง
ใช่ครับผม
ทีนี้แต่พี่เห็นอยู่อันหนึ่งก็คือ ลู่วิ่งด้วยเดี๋ยวพาไปดูลู่วิ่ง
ลู่วิ่ง
ก็คือซื้อรองเท้าแล้วก็มาลองวิ่งนี้ได้
มาลองวิ่งครับจริงๆลู่วิ่งตัวนี้เราเอามา ไว้ให้ลูกค้าได้ลองรองเท้าด้วยครับ แล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่เจมบอกว่าเราจะจัดโปรโมชั่นครับสำหรับใครที่มาซื้อของที่ร้าน จนถึงวันที่ 29 เนี้ยมันเป็นโปรโมชั่น run ให้ไหวถ้าใจถึงครับผม
ยังไงอ่ะ
ก็คือในการซื้อตัวเนี้ยเราซื้อยอดเกิน 2,500 บาท ถ้าลูกค้าอยากได้รับส่วนลดเพิ่ม มาขึ้นลู่วิ่งเลยครับ ชัน 12 ความเร็ว 8
ชั้น12ความเร็ว8
ใช่ 1 นาทีจะมีส่วนลดเพิ่มไปตามนาทีให้ครับ
โอ้โหสุดยอด
เผื่อใครที่อยาก on top ใครที่ไหว <laughs> ขอ run ให้ไหวถ้าใจถึงประมาณนี้ครับ
โอ้ โอเคงั้นจ่ายตังค์
ครับผมจ่ายตังค์ได้เลยครับ
จ่ายตังค์ครับไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวพี่คาเชียร์ฮะ เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่มอสนะครับผมจะเป็นพนักงานประจำอยู่ที่
สวัสดีครับ
RNG Flagship Store ที่นี้ฮะ
ซื้อช่วงนี้มีอะไรพิเศษครับสำหรับสาขานี้สาขาแรก
เรามีโปรโมชั่นซื้อครบ 4,900 บาท ได้มีสิทธิ์จับฉลากครับ อาจจะได้รางวัลใหญ่คือรองเท้า Norda หนึ่งคู่
นอด้าเหรอ
ใช่ครับ Norda ราคา 9,950 บาท 1 คู่ครับ
โอเค
หรือซื้อครบ 3,900 บาท จะได้เสื้อ RNG Sport เอาไปใส่วิ่งได้นะครับมีไซส์นะครับคุณลูกค้าทั้งมีแขนและก็แขนกุด
อ๋อ ภายในวันที่
อ๋อภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ภายในสิ้นเดือนนี้ส่วนสิทธิ์จับฉลากมีแค่
ได้
151 รางวัลนะครับ
151รางวัล
151 รางวัลแค่นั้นเองครับ
มันต้อง2-3วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนเสื้อมีแค่ 100 สิทธิ์แรก 100 บิลแรกเท่านั้นครับ ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
นะครับโห บรรยากาศร้านสวยงาม ร้านใหม่ร้านแรกของไทยเลยตอนนี้เราอยู่ในโซนเขาเรียกว่าโซนต้อนรับเดี๋ยวมันมีโซนนี้ Altra สายถนนอันนี้ Altra สาย trail โอ้ยเบามองบังนะครับมองบังตัวนี้ออกใหม่ล่าสุด Timp 5ใช่ไหม Timp 5ชอบมาก Norda อยากได้ ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อย สายมินิมอลนะฮะรองเท้าแตะดูหน้า เสื้อ UD ครับอันนี้เสื้อกันลม นี่สวย เสื้อ Altra สีแดงนะฮะ Red ขายาว ใส่ขวดน้ำได้ นี่ เป้น้ำ UD นะฮะเราคุ้นเคยกันดีนะฮะมาซื้อได้ที่นี่เลย เป้น้ำ Ultimate Direction และใครหมดไฟให้มาที่นี่ครับ Silva จากสวีเดน Design in Sweden อันนี้ของญี่ปุ่น Milestone Milestone ไม่ได้มีแค่ headlamp มี ความน่ารัก น่ารักอ่ะดูดิ มีความญี่ปุ่นมากอ่ะเนี่ยสี โทนสี และดีไซน์นะและกิมมิคลูกเล่นเนี่ยเปิดหมวก และอันนี้ Trekking Pole เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง สลัดสะบัด นี่ครับ เก็บงี้ใช่ไหมวิ่งวิ่งอยู่เจอเขา ฮึบ ปึ๊บ ไปพลาดไม่ได้กับ Coros ครับนาฬิกามีทุกรุ่นเลย Vertix 2เนาะApex 2 Coros Pace 3 Kipchoge นะฉลองเปิดร้านนะครับก็จะมีโปรพิเศษเยอะมากมายอย่างที่คุยกับน้องไปแล้วก็ภายในวันที่ 29 กุมภานี้นะครับโปรพิเศษก็ชวนมาที่ RNG สาขาแรกของประเทศไทยนะครับก็มีของดีมากๆนะอยากให้ มาปิดท้ายด้วยภาพนี้ ต้องซื้อแล้วล่ะ อันนี้ต้องซื้อ อยากได้ ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อย